สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันในประเด็นที่ ร้อนแรงมากในตลาดหุ้นไทยนะคะ กับเหตุการณ์ที่หุ้นอย่าง KTC ซึ่งปกติถือเป็นหุ้นพื้นฐานดีขนาดใหญ่ด้วย กับดิ่งติดฟลอร์แบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แล้วก็ลากหุ้นอีก 2 ตัวคือ XPG กับ BEC ลงไปด้วยนะคะ สร้างความสับสนคำถามมากมายเลย วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันค่ะว่าเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ จากข้อมูลที่เราพอจะมีนะคะ คือ จุดที่มันแปลกมากๆเลยนะคะ ผู้บริหาร KTC เองก็ออกมายืนยันบอกว่าพื้นฐานบริษัทไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่นา ผลประกอบการก็ยังดีอยู่หนี้เสีย NPL ก็ต่ำ แล้วทำไมหุ้นถึงได้ร่วงหนักขนาดนี้ล่ะคะ มันดู สวนทางกับความเป็นจริงมากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ คือลักษณะแบบเนี้ยมันชี้ไปทางอื่นเลยครับ ว่าไม่ใช่เรื่องของธุรกิจโดยตรง แต่มันต้องเป็นเหตุการณ์พิเศษบางอย่าง ที่เข้ามาแทรกแซง บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาก็มองคล้ายๆกันนะครับว่าปัจจัยภายนอกอย่างเช่นเรื่องสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบแบบเฉพาะเจาะจงกับหุ้นแค่ 3 ตัวนี้ พร้อมๆกันแบบนี้ได้ครับ
พอพูดถึงเหตุการณ์พิเศษ คำว่าบังคับขายหรือ Forced Sell ก็เลยดูเหมือนจะเป็นคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยนะคะ เพราะมีคนเห็นมีรายงานว่ามันมีคำสั่งขายหุ้น KTC XPG BEC ออกมาพร้อมกัน แบบปริมาณมหาศาลเลยอย่างผิดสังเกตมากๆค่ะ
ถูกต้องครับ การบังคับขายหรือ Forced Sell ที่ว่าเนี่ยหลักๆ เลยนะครับ มันมีกลไกที่เป็นไปได้อยู่ 2 ทางใหญ่ๆ 1. ก็คือ Margin Call ครับ หรือการเรียกหลักประกันเพิ่มในบัญชี Margin ที่เราคุ้นเคยกันดี คือพอราคาหุ้นมันตกลงมาต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยโบรกเกอร์เขาก็จะเรียกให้นักลงทุนเติมเงิน หรือเติมหลักทรัพย์เพิ่มเข้าไป ถ้าเติมไม่ทันตามกำหนดเวลาโบรกเกอร์เขามีสิทธิ์ที่จะบังคับขายหุ้นในพอร์ตออกมาเลย ซึ่งข้อมูลก็ชี้ว่า KTC เนี่ยมีสัดส่วนหุ้นที่นักลงทุนถือผ่านบัญชี Margin อยู่สูงเหมือนกันนะครับ ประมาณ 16%ได้ กับอีกทางหนึ่งก็คือการจำนำหุ้นนอกระบบครับ อันนี้คือการเอาหุ้นไปเป็นหลักประกันเพื่อกู้ยืมเงินกันนอกตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเกิดผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมา เจ้าหนี้ก็นำหุ้นนั้นออกมาเทขายในตลาดได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูจากรูปแบบการขายนะครับที่มันรุนแรงมาก ปริมาณมหาศาล แล้วก็เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในเวลาสั้นๆ เนี่ย น้ำหนักส่วนใหญ่มันจะเทไปทาง การถูกบังคับขายโดยโบรกเกอร์มากกว่าครับ คือผลจาก Margin Call นั่นเอง เพราะมันเป็นการเทขายแบบค่อนข้างกระทันหัน แล้วก็พร้อมเพรียงกันมากๆครับ
หูฟังดูเหมือนเป็นโดมิโนเลยนะคะ พอตัวหนึ่งเริ่มมีปัญหาก็อาจจะไปกระทบส่วนอื่น ๆ ที่เชื่อมโยงกันได้ ซึ่งพอไปดูข้อมูลลึก ๆ ก็เหมือนจะเริ่มเห็นภาพความเชื่อมโยงที่ว่านี้ชัดขึ้นนะคะ ว่ากันว่ามีผู้ถือหุ้นรายใหญ่มาก ๆ รายหนึ่งที่ถือหุ้นจำนวนมากอยู่ทั้งใน KTC XPG แล้วก็ BEC ด้วย
ใช่ครับ แม้ว่า ตรงนี้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการออกมานะครับ แต่การที่หุ้นทั้ง 3 ตัวเนี่ยราคาดิ่งลงหนักพร้อมกันแบบผิดปกติมากๆ มันก็ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยครับ ว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ท่านนี้ อาจจะกำลังประสบปัญหาทางการเงินส่วนตัวที่ค่อนข้างรุนแรง จนไม่สามารถหาเงินมาเติมหลักประกันในบัญชีมาจิ้นได้ทันเวลา ก็เลยถูก forced liquidation หรือว่าถูกบังคับขายหุ้นทั้งหมดในพอร์ตออกมา ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่า นี่เป็นประเด็นเรื่องสถานะทางการเงินส่วนตัวของผู้ถือหุ้นรายนั้นๆ ไม่ใช่ปัญหาที่ตัวบริษัท KTC XPG หรือ BEC โดยตรงเลยครับ พื้นฐานของบริษัทเหล่านี้อาจจะยังดีอยู่
ค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนที่ราคาแพงจริง ๆ นะคะ เรื่องนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าบางทีความสำเร็จในอดีต อย่างเช่นอาจจะมีนักลงทุนที่เคยทำกำไรได้เยอะมากๆกับ KTC มาก่อน มันอาจจะนำไปสู่ความมั่นใจที่มากเกินไป จนกล้าใช้ leverage หรือกู้เงินมาลงทุนผ่านบัญชี margin ในสัดส่วนที่สูงมากๆ โดยที่อาจจะละเลยการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมไปหรือเปล่า
ครับ อันตรายจากการลงทุนนี่มันมีหลายมิติมาก ๆ ครับ ทั้งเรื่องของอัตตาหรืออีโก้ที่มั่นใจในตัวเองสูงเกินไป หรือบางทีก็เป็นความคุ้นเคยเดิม ๆ นะครับ ที่เรียกว่า familiarity bias คือกลับไปซื้อหุ้นตัวเดิมที่เคยให้กำไรโดยที่อาจจะไม่ได้วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันให้ดีพอ หรือแม้แต่การมองข้ามปัจจัยพื้นฐานที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ อย่าง KTC เองถึงจะดีแค่ไหน ก็อาจจะถูก disrupt จากเทคโนโลยีใหม่อย่างบล็อกเชนได้ในอนาคตใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญที่สุดในเคสนี้เลย ก็น่าจะเป็นเรื่องความเสี่ยงจากการใช้ leverage หรือ margin ที่สูงเกินพอดีนี่แหละครับ การใช้ margin สูงๆเนี่ยมันเหมือนขับรถเร็วมากๆครับ ต่อให้รถดีแค่ไหน แต่ถ้าพลาดนิดเดียว ผลกระทบมันรุนแรงมากจริงๆ บางทีสัญญาณทางเทคนิคอาจจะเตือนให้ขายไปตั้งนานแล้ว แต่ถ้าเรายังยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆ หรือมั่นใจในพื้นฐานแบบไม่ลืมหูลืมตา ก็อาจจะสายเกินไปได้ นี่คือบทเรียนเรื่อง risk management หรือการบริหารความเสี่ยงและการมีสติในการลงทุนที่สำคัญมากๆเลยครับ
นอกจากเรื่อง Margin Call ที่เราคุยกันแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป คือเรื่องการจำนำหุ้นนอกระบบที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้ก็น่ากังวล คือการที่ข้อมูลการเอาหุ้นไปค้ำประกันนอกตลาดเนี่ย มันไม่มีการรายงานที่โปร่งใส หรือเข้าถึงได้โดยทั่วไป มันทำให้เราหรือนักลงทุนรายย่อย ไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วมีหุ้นอีกจำนวนเท่าไหร่ ที่อาจจะถูกล็อกไว้ในลักษณะนี้ และพร้อมที่จะถูกเทขายออกมาได้ ถ้าหากเจ้าของหุ้นเกิดมีปัญหาทางการเงินขึ้นมา มันเหมือนเป็น ระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ใต้พรมนะครับ อาจจะต้องมีการพิจารณากันมากขึ้นว่า ควรจะมีความโปร่งใสในเรื่องนี้มากขึ้นไหม เช่น อาจจะให้ทางศูนย์รับฝากหลักทรัพย์รวบรวมข้อมูลภาพรวม แล้วรายงานออกมา เพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพความเสี่ยงที่แท้จริงได้ดีขึ้นนะครับ ต้องแยกแยะนะครับ ระหว่างการจำนำเพื่อเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจตามปกติ กับการที่อาจจะใช้เป็นช่องทางในการแอบขายหุ้นเงียบๆ ที่เรียกว่า hidden exit นะครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ สถานการณ์ของ KTC XPG และ BEC ที่เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าสาเหตุหลักๆ น่าจะมาจากการถูกบังคับขายหุ้นของผู้ถือหุ้นรายใหญ่รายหนึ่ง ที่อาจจะมีการใช้ leverage ที่สูงมาก ไม่ใช่ปัญหาที่มาจากปัจจัยพื้นฐานของตัวบริษัทเองโดยตรง ซึ่งก็นับว่าเป็นเครื่องเตือนสติครั้งสำคัญเลยนะคะ ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง การควบคุมอัตรา แล้วก็การใช้เครื่องมือทางการเงินอย่าง leverage อย่างระมัดระวังมาก ๆ ค่ะ
ครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้คิดต่อนะครับก็คือว่า แม้ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนในระยะยาว อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่ากลไกของตลาดเอง หรือพฤติกรรมของผู้เล่นรายใหญ่เพียงไม่กี่รายเนี่ยสามารถสร้างความผันผวนหรือความปั่นป่วนอย่างรุนแรงในระยะสั้นได้ อย่างที่เราเห็นกัน คำถามสำคัญก็คือ เราในฐานะนักลงทุนแต่ละคนเนี่ยเข้าใจความเสี่ยงต่างๆ ที่มันซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวนอกเหนือไปจากแค่งบดุลหรือผลประกอบการของบริษัท ได้ลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหน แล้วมันยังมีสถานะหรือว่า leverage อื่น ๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็นอีกบ้างไหม ที่อาจจะกำลังรอสร้างแรงกระเพื่อม หรือส่งผลกระทบต่อหุ้นตัวอื่น ๆ ในตลาด ที่เรายังไม่รู้อีก อันนี้น่าคิดตามครับ